สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวของคุณพงศ์ Tarakorn Kamolprempiyakul นะคะ วันนี้เราจะมาลองตามรอยเส้นทางใจของเขา ผ่านการจำลองเล่นการ์ดเกมที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ชื่อ A2O หรือ Awaken to Oneness ค่ะ ซึ่งเกมนี้คุณพงศ์เป็นคนพัฒนาขึ้นเองเลยนะคะ โดยใช้แก่นจากหนังสือหัวใจตื่นรู้ของเขามาแบ่งการเดินทางภายในเป็น 4 สภาวะหลักๆ
ใช่ครับ เหมือนเป็นแผนที่หรือพื้นที่จำลองชีวิต ให้เราได้ทบทวนตัวเองผ่านสี่ขั้นก่อน คือมีsleep and dream คือช่วงก่อนตื่นรู้ แล้วก็ awakening head เริ่มตื่นระดับความคิด ต่อด้วย awakening heart คือรู้ด้วยใจ และสุดท้ายคือ awakening life การใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจนั้นนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่สภาวะแรกเลย Sleep and Dream ช่วงหลับฝัน การ์ดใบแรกถามถึงจุดเริ่มต้นเลย อะไรทำให้คุณพงษ์หันมาสนใจเรื่องพวกนี้คะ
คุณพงษ์เขาย้อนไปประมาณ 14-15 ปีก่อนครับ ตอนนั้นอายุราวๆ 32-33 จริง ๆ แล้วปัจจัยหลักๆ ไม่ใช่เรื่องงานโดยตรงนะ แม้จะมีเครียดบ้าง แต่เป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่า
เรื่องส่วนตัวเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ
หลักๆ มี 3-4 เรื่องครับ คือ 1 คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็ง อันนี้ทำให้เขาได้สัมผัสความไม่เที่ยงโดยตรงเลย
ความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนนะคะ
ใช่ครับ 2 คือความขัดแย้งในชีวิตคู่แม้จะรักกันดีแต่ก็มีกระทบกระทั่งทำให้เห็นปัญหาความโกรธของตัวเองชัดขึ้น แล้วก็ 3 ภรรยาตั้งครรภ์ลูกคนแรก ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทักษะชีวิตเรายังไม่พอหรือเปล่า ที่จะเป็นพ่อคน
โห เหมือนมาพร้อม ๆ กันเลยนะคะ หลายเรื่องเลย
ครับผม จุดนี้แหละครับที่ทำให้เขาเริ่มอ่านธรรมะของท่านพุทธทาสแล้วก็ตัดสินใจไปบวช
อ๋อ ที่บวช15 วันที่วัดชลประทานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาบอกว่าเหมือนเป็นการศึกษาต่อที่เปลี่ยนชีวิตเลยทำให้เห็นคุณค่าคำสอน แล้วก็ตระหนักถึงพลังของความรู้กับความไม่รู้ว่ามันต่างกันมาก รวมถึงเห็นพลังของสื่อโฆษณาที่ตัวเองทำอยู่ด้วย ว่ามันสร้างค่านิยมได้ขนาดไหน
แต่ช่วงแรกนี้การเรียนรู้ยังเน้นที่ความคิดอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยังเป็นระดับเฮดอยู่ ถึงจะลดความอยากได้วัตถุลง แต่ก็เหมือนกับว่าเกิดความโลภในความรู้ทางธรรมแทน อ่านเยอะฟังเยอะอยากรู้เยอะไปหมด
เข้าใจเลยค่ะ พอผ่านช่วงแรกมาก็เข้าสู่ขั้นที่ 2 Awakening Head การ์ดอุปสรรคกับการปล่อยวาง นี่ชี้ไปที่การยึดติดกับการอ่านการฟังหรือเปล่าคะ ที่ว่ารู้เยอะๆอะค่ะ
ถูกต้องครับ คุณพงษ์ยอมรับเลยว่า 2-3 ปีแรกนี่เหมือนเครื่องดูดความรู้ อ่านหนังสือธรรมะเยอะมากจริง ๆ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือได้ฟังธรรมหลวงพ่อปราโมทย์ปาโมชโช ที่ท่านยกคำสอนหลวงปู่ดูลย์อตุโลมาเน้นย้ำ
ว่ายังไงนะคะ
ว่า อ่านหนังสือมามากแล้ว ต่อไปให้อ่านจิตอ่านใจตัวเอง
อือหือ เหมือนโดนปลุกเลยนะคะ
ครับ เขาเลยตระหนักว่า เออจริงฮะ รู้ธรรมะเยอะมาก แต่กิเลสในใจ ความโกรธ ความโลภมันก็ยังเยอะอยู่ หัวใจสำคัญจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การสะสมความรู้ แต่คือการรู้ทันจิตใจตัวเองนี่แหละ
แล้วเขาทำยังไงต่อคะ
ก็เริ่มลดการอ่าน ลดการฟังลงครับ แล้วหันมาฝึกดูจิตดูใจตัวเองมากขึ้น
แต่ก็ยังถือว่าเป็นระดับความคิดอยู่
ใช่ครับ ยังเป็น awakening head อยู่ แต่เป็นความคิดที่ถูกทางมากขึ้นแล้ว มีสัมมาทิฏฐิ คือเข้าใจแล้วว่าหลักการเดินทางจริง ๆ คือการกลับมาดูตัวเองนี่แหละ
โอเคค่ะ งั้นไปต่อที่ขั้น 3 Awakening Heart การ์ดถูกทางกับค้นพบ ตรงนี้พูดถึงความต่างระหว่างความรู้คิดกับความรู้สึกตัว แล้วก็เป้าหมายคือเห็นความจริงของกายใจและเป็นอิสระจากความยึดมั่นในตัวตน มันต่างจากขั้น 2 ยังไงคะ
ต่างกันชัดเจนเลยครับ คือมันเปลี่ยนจากแค่รู้ว่าต้องทำอะไร มาเป็นการรู้สึกหรือเห็นด้วยใจจริง ๆ Awakening Heart นี่เกิดจากการฝึกสติ ดูจิตต่อเนื่อง จนมันเกิดปัญญา เห็นความจริงในตัวเอง ทั้งด้านดีด้านที่ต้องแก้ โดยไม่ตัดสิน แค่รู้ตามที่มันเป็นจริง
การคลายความยึดมั่นในตัวตนหรือสักกายทิฏฐิที่คุณพงศ์พูดถึงนี่แหละคะ
ๆ ครับ เขาเน้นว่ามันไม่ใช่แค่การรู้ความหมายตามตำรา แต่เกิดจากการได้ชิมหรือเห็นด้วยประสบการณ์ตรง ถึงความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตนอนิจจังทุกขังอนัตตา ของกายใจเรานี่แหละ
พอเห็นแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
มันทำให้เริ่มมองเห็นความงามในแบบที่ต่างออกไปครับ ไม่ใช่แค่สวยแบบเดิมๆ แต่เห็นความงามในองค์ประกอบ ในความเป็นจริงของสิ่งต่างๆ รอบตัว แม้แต่ในหยดน้ำค้าง หรือในธรรมชาติของใจตัวเอง
ลึกซึ้งจังค่ะ พอมาถึงขั้นสุดท้าย Awakening Life Card เข้าถึงกับหนึ่งเดียว พูดถึงการไม่ยึดติดในแนวทางคำสอน แล้วก็การมองโลกตามจริง พร้อมพลังสร้างสรรค์เพื่อสังคม
ครับ คุณพงษ์เล่าว่าพอได้ฟังประสบการณ์ของผู้ตื่นรู้จากหลาย ๆ ที่หลาย ๆ เชื้อชาติอย่างช่อง Buddha at the Gas Pump นะครับ ก็ทำให้เห็นว่าแก่นแท้ของทุกเส้นทางมันคล้ายกันมาก ไม่จำเป็นต้องมาเถียงกันว่าทางใครดีที่สุด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนกับว่าแผนที่หรือคำสอนก็เรื่องหนึ่ง แต่การเดินทางจริง ๆ ของแต่ละคนสำคัญกว่าใช่ไหมคะ การค้นพบความจริง ความงาม ความรักจากข้างในตัวเองเนี่ย
ถูกต้องครับ มันเป็นประสบการณ์ตรง เป็น first hand experience ไม่ใช่ความรู้มือสอง แล้วพอเขาเชื่อมโยงตรงนี้เข้ากับชีวิต เขาก็รู้สึกว่าเจองานที่มีความหมายจริง ๆ คือใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ตัวเองถนัด มาช่วยสื่อสารปัญญาเหล่านี้ให้คนในสังคม
เพื่อให้คนกลับมาเชื่อมโยงกับความจริงข้างในตัวเอง ในยุคที่อาจจะสับสนวุ่นวาย
ใช่ครับ ส่วนคำว่า ความเป็นหนึ่งเดียว หรือ oneness เนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องเหมือนกันหมดนะครับ แต่คือการตระหนักว่าภายใต้ความแตกต่างหลากหลายเนี่ย มันมีความจริงพื้นฐานบางอย่างที่เราทุกคนมีร่วมกันอยู่
การเดินทางของคุณพงศ์ผ่าน 4 สภาวะนี้ ก็แสดงให้เห็นวิวัฒนาการที่ชัดเจนนะคะ จากตอนแรกเจอปัญหาภายนอก แล้วก็มาแสวงหาความรู้ ปฏิบัติจนเข้าถึงประสบการณ์ตรง แล้วก็บูรณาการสิ่งนั้นเข้ากับชีวิต เพื่อสร้างประโยชน์ต่อ
ครับ สิ่งที่คุณพงษ์เน้นและน่าสนใจมากคือ แม้จะมีแผนที่มีคนบอกทางเยอะแยะ แต่สุดท้ายเส้นทางกับคำตอบจริง ๆ มันเป็นเรื่องที่แต่ละคนต้องค้นพบเองข้างใน
แล้วความจริงที่พบ แม้จะเป็นสากล แต่ก็จะสะท้อนออกมาในแบบเฉพาะตัวของแต่ละคน สวยงามในแบบของตัวเอง
ครับผม
เป็นมุมมองที่ชวนให้เรากลับมาสำรวจตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของการเดินทาง
ใช่ครับ อาจจะลองถามตัวเองดูว่า ตอนนี้เรากำลังอ่านอะไรอยู่ เรายังวนอยู่กับการรู้คิด หรือเริ่มรู้สึกตัวถึงความจริงข้างในบ้างแล้วหรือยัง
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ดีมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ